นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ คุณพี่น้ำใจก็บอกว่าสวัสดี แม่นุชก็บอกว่าสวัสดีนะคะคุณทองพูนเชื้อมีแรงนะคะสวัสดีค่ะแม่นุชนะคะคุณแม่นุชก็บอกว่าสวัสดีนะคะคุณสุธาพรอะไร นาทีรถแต่รอตรวจสอบนะคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ผ่านแล้วค่ะนะคะก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ นะถ้าว่าเพราะคุณอรวรรณก็ส่งคลิปเยอะอยู่นะ บางคนที่บางคนติดเนื้อหาก็เพราะว่าไม่ได้ส่งคลิปเท่าไหร่นะคะวันค้า ขอบคุณหกดวงตาเลยนะคะซึ่งน้ำใจมากๆเลยนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆพี่ๆ ต้องผ่านไปได้ก็ต้องมีเพื่อนๆพี่ๆนะคะคอยให้กำลังใจกันอยู่นะคะ ก็จะเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ ขอบคุณนะคะคุณอรวรรณนะคะที่เข้ามาทักทายวันนี้นะคะ ซื้อ ชื่ออะไรคะนั่นน้องเหมียวอ๋อน้องเหมียวชื่อร้านค่ะ อ่าตัวนี้ก็จะเป็น ก็ยินดีนะคะยินดีดวงตาเลยนะคะคุณสามาจันธรรมนะคะสวัสดีค่ะคุณสามานะคะคุณสามาคุณสุธาพรบอกว่าสบายดีนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณขอบคุณสามดวงตานะคะ คุณสุธาพรบอกก็ลูกพี่มาค่ะพี่ขอตัวด้วยเผื่อลูกได้ค่ะได้ค่ะพี่ขอบคุณนะสวัสดีค่ะดาบเข้มสวัสดีค่ะนะคะ เป็นผู้ชายค่ะเป็นเป็นไม่เป็นไรครับถ้าได้ตั้งค่าหกหมื่นนาทีแล้วนะคะอ๋อค่ะค่ะนะคะ แมว เยอะช่วงนี้แมวก็จะงองแงหน่อยช่วงนี้ ปกติพี่เปิดบ้านตอนหกโมง ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ ให้กำลังใจกันนะขอบคุณมากๆนะคะอันนี้เป็นกำลังใจสำคัญ บอกว่าสวัสดีนะคะคุณดาบเข้มสีมาพงศ์นะคะทักทายค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะคุณอรวรรณออนสมควรนะคะ ก็พอเดี๋ยววันก็เอ่อ ค่อยข้างค่อยข้างไม่ได้เข้าไปในสวนวันนี้นะคะไปทำธุระอยู่ วันนี้ก็อากาศเป็นใจนะคะไม่ ตอนนี้น่าจะมีรายได้เข้าแล้วใช่ไหมคะ เอ่อกันจริง คนอีสานก็พูดกันมีจริงๆครับผมนะคะจริงนะคะ ในน้ำมีนามองไม่เห็นแล้ว คุณทองพูนเชื้อมีแรงสวัสดีค่ะคุณทองพูนสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะคุณทองพูนนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ต้อยนะคะวันนี้วันก็ไปทำงานข้างนอกมาเพิ่งจะมาถึงค่ะ สาย คุณจันจิราค่ะคุณสามานะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะพี่น้ำใจพี่น้ำใจทานข้าวหรือยังคะ ในบ้านพี่ก็ยังหลายคนที่ยังไม่ผ่านนะคะ อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้นะ กดกดไปก็ ปรากฏว่าไม่ ไม่ได้ศึกษากันมาก่อนอย่างนี้ดีกว่านะคะ คุณ คุณพี่น้ำใจนะคะสวัสดีครับบ๊ายบายค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะพอดีพี่ก็จะหมดชั่วโมงแล้วนะคะ อ่าขอบคุณมากๆเลยนะคะเหลืออยู่ หกนาทีนะคะนี่เป็นสิ่งสำคัญจริงๆนะคะสำคัญมากเลยนะคะถ้าไม่มีกำลังใจนี่ก็ เดินค่อนข้างลำบากนะคะยากมากนะคะ ทานข้าวหรือยังคะทานข้าวหรือยังนะคะ พอดี ขากล้องหัก หลุดขากล้องขอบคุณนะคะ นะคะขอบคุณที่ เป็นกำลังใจให้เสมอกันนะคะ ไกลเลยวันนี้นะคะมาจากร้อยเอ็ดเลย เป็นผู้ชายค่ะเป็นเป็นกันนะคะ นะคะขอบคุณค่ะนะคะ สุพัฒน์นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ พอดีบ้านพี่มีแมวเยอะ นะแป๊บนึงนะคะขอแป๊บ ต้องเป็นมีกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะก็ นะคะก็เพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆบ้านเชิญเข้ามาทักทายได้นะคะ นะชีวิตคนเราเนี่ยมันต้องเดินหน้านะคะ มันก็ ต้องไปกันเรื่อยๆนะคะต้องไปให้สุดนะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกท่านนะคะดาบเข้มยังอยู่ไหมคะดาบเข้ม ขอบคุณดาบเข้ม สุพัฒน์นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ พอดีบ้านพี่มีแมวเยอะ น้ำผลกำลังรับชมอยู่นะคะกำลังรับชมใช่ไหมคะ ติด น่าอร่อยนะ ข้าวสวยร้อนๆนะคะแล้วก็ผัดกะเพรา เพื่อนพี่ๆก็ ยังไม่ผ่านกันหลายคนก็จับไม้จับมือนะคะผ่านไป ต้องไปให้ได้ไปให้ถึงนะคะขอบคุณ เขาดีนะคะคุณ คุณสุทินีนะคะ มองไม่เห็น เลยล่ะค่ะ นะก็ พรุ่งนี้ก็มีอีกวันหนึ่งนะคะไปดูงานข้างนอก วันคอมเมนต์ แม่นุชก็บอกว่าสวัสดีนะคะคุณทองพูนเชื้อมีแรงนะคะสวัสดีค่ะแม่นุชนะคะคุณแม่นุชก็บอกว่าสวัสดีนะคะคุณสุธาพรเอ่อกันจริง คนอีสานก็พูดกันมีจริงๆครับผมนะคะจริงนะคะ ในน้ำมีนาพักผ่อนพักผ่อนเยอะๆนะพี่ต้อยนะคะพักผ่อนเยอะๆ นี้เริ่มเข้างานใช่ไหมนะคะเอ่อไปทำงานที่ไหนคะคืนนี้ คุณอภิญญาบอกว่าสวัสดีจ้านะสุที่ดีค่ะนะคะ นะคะขอบคุณมากมากนะคะรู้จักกันแล้วนะอำโนอำเภอพนพนมไพรนะคะอยู่ร้อยเอ็ดนะคะ ยังอยู่ไหมคะ คุณพี่น้ำใจยังอยู่ไหมคะนะคะเพราะว่าวันไม่เห็นนะคะมองไม่เห็นโปรไฟล์นะคะ ขาตั้งกล้องอ่ะหลุด สมุทรสาคร เวลาขึ้นหรือเปล่าวันนี้